DjMaxon พันธุ์ทิพย์พร้อมทีมงานนะครับ ได้มาแอลนะครับ ที่เชียงดาว นะครับ มาสวนของพ่อน้อยไทยแม่แดงดาวเงินนะครับ ขอรอบข้างนะครับตัวนี้นะฮะ นะครับ ผมอยู่ไหนครับครับ <laughs> มาเดินพอตรงนี้ อันนี้จะบอกเหตุผลนะครับจริงๆตะกี้ไปมาสวนมีอยู่หลายที่นะครับ แต่มาดูต้นนี้เป็นพิเศษหน่อยนะฮะจะบรรยายว่า สวนนี้สวัสดีครับผมลืมสวัสดีเนาะ สวัสดีเจ้าของสวนพูดสวัสดีครับ
เจ้า
นะครับ สังเกตนะฮะสังเกต ต้นนี้นะฮะ อายุนักเนาะ
อายุนะ
มันไม่ใช่คนนะต้นมันนะ คนเจ้าของที่เป็นวัยรุ่นอยู่เนาะ ปีนี้สุขภาพด้วยท่าทางแข็งแรงปีนี้ตั้งแต่อะไรครับปีนี้
81
<laughs> พอนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสวัยรุ่นนะครับทำแบบสบายนะครับไม่ใช่หน้าดำคำเครียดนะ เจ้าของแบบมีอารมณ์นะครับ
200 กว่าต้น
ครับ
พื้นที่ทั้งหมด14 ไร่
สีอะไร ขายเหมาเรียบร้อยแล้วครับเนาะ
มาเรียบร้อย
สีไร่แต่ว่ามันไม่ได้เป็นลำไยทั้งหมดเนาะมันมีลำไยบางส่วนนะครับ เหมาปีนี้ลำไยที่อื่นนั้นไม่ได้เหมาเขาได้เหมากัน อันนี้เหมาไปแล้วเท่าไหร่ก็
300,000
300,000นะครับเนาะโอเคทีนี้มาดูนี่ครับ อันนี้คือหญ้านะครับ แล้วก็ทีนี้ ต้นเนี้ยนะครับ ลักษณะหน่วย ปกติถ้าเป็นทั่วๆไปบอกตรงๆว่ามันจะมีแล้วมันจะแตกไปแล้ว
ใส่ไปแล้ว
นะครับอันนี้ลำไยมันประมาณ7-8 เดือน8 เดือนแล้วนะครับ ใส่สามที่อะไรวะ
นี่เจ้าสอง
22
ธันวา
ธันวา
ถ้า22 สิงหาก็จะ8 เดือนเนาะ ครับ นะนี่หน่วยใหญ่นะครับหน่วยใหญ่ นะหน่วยใหญ่ผิวดีนะครับ ทีนี้มาดูต้นนะครับ อันนี้มีต้นห้องอะไรอย่างนี้
กระดุมสีดา
กระดุมสีดานะครับ เลี้ยงโดยนกคือจะแปลงให้ไป
กระดุม
นะครับ คือต้นเนี่ยนะฮะกิ่งปอแห้งปอนั้นนะครับ แต่ว่าหน่วยยังสมบูรณ์อยู่ ตัวนี้ใจ พันธุ์ทิพย์นะครับเนาะ
พันไม้ทิพย์
ตั้งแต่เมื่อใดครับ
พ่น ตั้งแต่ก่อนพ่นสาร
ก่อนพ่นสารใช้ไปกี่ครั้งตอนนั้น
2 รอบ
2 รอบ แล้วก็พอ2 รอบแล้วก็พักไปซาวันประมาณนั้นเนาะแล้วก็พ่นสาร
ประมาณ พ่นสาร
เอาที่ไหนครับ ที่ DjMaxon นะ
ดีเจแม็กสัน
ดีเจแม็กสันนะครับ แล้วก็หลังจากพ่นสารไปแล้ว พ่นสารกี่ครั้งครับ
พ่นสาร2 ครั้งครับ
2 ครั้ง แล้วก็หลังจากนั้นใส่น้ำก่อน
7 วันค่ะ
ยังบ่ต้องใส่
มันต้องใส่เนาะกักก่อนเนาะ
กักไว้
กักน้ำนะครับกักน้ำ ก็ สรุปแล้วมันต้องบรรยายนักเนาะก็คือหมายความว่าตัวนี้คือมันออกมาเป็นหน่วยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต้นสภาพอีนะครับ คือที่สำคัญมันยังอยู่บนต้นอยู่
หน่วยสมบูรณ์
หน่วยสมบูรณ์อยู่นะครับ อันนี้แบบรวมที่ต้นที่มันสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ อันนี้
คือนี่มันโทรมแล้วเขาก็เลยค่ะ
มันโทรมสุดๆแล้วนะครับ
มันโทรม
รวมสุดๆอ่ะ
ครับสุดๆแล้วจริง
สมแต่หน่วยดี
นะหน่วยมันดีนะครับ แสดงว่าจะอู้เรื่องกฎ3ข้อนะกฎ3ข้อข้อ1นะครับก็คือพันธุ์ไม้ทิพย์ ข้อ2น้ำสม่ำเสมออันนี้น้ำสม่ำเสมอตอนใส่สารแล้วบ่ใส่น้ำก็คือบ่ใส่สม่ำเสมอแต่หลังจากนั้นพอเริ่มใส่ก็ใส่สม่ำเสมอเนาะ
ตลอดเลย
ชุ่มไว้ และที่สำคัญคือบักค่าหญ้า นอกจากบักค่าแล้วยังบัตัดตัวนะครับที่หันเนี่ยฮะเพราะว่า จะด้วยผมมีเวลากันแล้วแต่ว่าตามสูตรก็คือบ่ต้องตัดห้ามตัดเลยนะครับ เพราะนั้น ถ้าบัตัดนี่เจ้าของนี่สบายเนาะ เป็นพระเอกรอเตลเอลอย่างเดียวเนาะ <laughs> มาต้องตัดมาต้องตัดนะครับบอกย้ำว่ามันต้องตัดนะ แล้วก็ ข้อ3คือดูแลเรื่องโรคแมลงชรากับปอละนะครับแล้วก็ได้มาอย่างนี้นะครับเนาะนี่ส่วนของ พ่อน้อยไทยแม่แดงดาวเงินนะครับที่เชียงดาวนะครับวันนี้มา พร้อมกับท่านอาจารย์ทรงศักดิ์พิสุพิษนะครับ คุณสิริธรถ่ายวิดีโออยู่นะครับเนาะผม DjMaxon นะครับ บอกว่าส่วนนี้ นั่น1 3จะว่านะครับว่านะลำไยตัวนี้จะงามจะว่านะครับว่ามันเหมาะแต่ใจผมไม่คิดว่า1 3อู้คนเดียวนะอู้ฟัง
มัวแต่อู้คนเดียว
1 2 3
ส่วนนี้ใจพันธุ์ไม้ทิพย์
ส่วนนี้ได้ไปทิพย์
ยอดไปเล
ยอดมาเลยขนาดว่าต้นขนาดนี้ยังงามขนาดนี้
ย
เยี่ยม
ต้นอื่นก็งามขนาดเยี่ยม
โอ้ย
เขาว่าเฮ้ยพ่อเหรอ โอ้เขาเนี่ยสวนมันขี้ข้านเหรอเขาเนี่ยอุกเบอร์เหรอ
อืม
ของมันหน่อย
หาลูกใหม่แล้ว